ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่OMMY TV เช่นเคยเนาะและในวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Identity V กันนั่นเอง เย้ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่น skin ของลูกสาวแสนสวยนะครับแมรี่ Irene Adler เป็น skin collab ของ Conan Doyle นะฮะ หรือว่าเชอร์ล็อกโฮมของเรานั่นเองอู้ยสวยงามมากอีหอย คือแบบว่าชุดออกแนววิกตอเรียนมาก <laughs> โอเค เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็จะมาลองเล่น skin นี้กันนะครับผมไม่รู้ว่าเราจะเก็บสีได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าอู้สวยงามส่องกระจก <sighs> เอาของซ่อนไว้ดีกว่า นี่แน่ <laughs> ไม่มีใครหาเจอหรอก อุ้ยหมอกดำมันคืออะไรน่ะอุ้ยไม่นะ โอ้ โอ้โห map ไม่เต็มใจกูเลยอีหอย ความทรงจำของลีโอ คือ map นี้เนี่ยเป็น map อะไรที่แบบว่ามืดตื้อๆเลยนะฮะผมเพราะว่าเปิ้ลเนี่ยแทบตาถั่ว คือหาเซอร์ไม่เจอเลยจริงๆ แล้วฝั่งนู้นคืออะไรอ่ะ ผู้หญิงเต็มเลยเหรอ โอ้โห เออจริงด้วยว่ะ ผู้หญิงเต็มเลยอีหอยไม่มีผู้ชายเลย โอ้ยแมรี่ไม่มีผู้ชายเลยค่ะ แมรี่ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เพราะว่าผู้ชายมันก็หายากหาเย็นแล้วนะคะ <laughs> โอเค งั้นเราก็จะมาตบชะนีกันดีกว่าจ้ะ โหลดเข้า map เป็นที่เรียบร้อยกับ map ความทรงจำของลีโอ อู้อยู่ในโรงงานที่เยือกเย็นไปกันเถอะดีกว่า อุ้ยทำไมมันดูปิงปิง เฮ้ยแกอย่าปิงนะ อีหอย กูยิ่งแบบปิงปิงอยู่ มีคนเคาะไม้ด้วยเราอยู่เฉยๆ โอเคไป ฉันต้องการส่องกระจก นี่แน่วางก่อนจ้า1 EA ใครอยู่ตรงนั้นน่ะฮึนี่แน่ขอตีหน่อยอีหอยไม่โดนด้วย ไหนใครขอดูหน่อยสิ หน้าตามันอยู่ตรงไหนนะ ขอแมรี่ดูหน่อยสิ โอ้ มีรอยเท้าอยู่ตรงนี้ด้วย อ้าว ตรงนั้นสินะ อุ๊ย นี่ไง ป๊อกแป๊กนี่นะ อุ๊ยอีหอยตีเพลิน เอ้ย อย่าหนีสิ อย่าหนีนะ แมรี่ฟาดมันเลย ได้ค่ะคุณพ่อเดี๋ยวหนูจะฟาดให้ เฮ้ย นี่แน่ <laughs> โดนไปแล้วหนึ่งที มา อยู่ไหนจ๊ะ ป๊อกแป๊ก อย่าหนีดีกว่านะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมีที่ให้เราเล่นเยอะแยะมากมาย นี่แน่อีหอยไม่โดน นี่แน่อีหอยไม่โดนอะไรเนี่ย งงมาก เฮ้ย ต้องจัดการโดยการใช้อันนี้สินะ ตีแบบเพลินๆ นี่แน่ ตีไปก่อนเลยค่ะ <laughs> มานี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปนั่งเก้าอี้กันหน่อยดีกว่าป๊อกแป๊ก เพราะว่าป๊อกแป๊กเนี่ยตาบอดแล้วก็มองไม่เห็นอยู่แล้ว โอเค นั่งลงไป เอาเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้เหมือนคนปั่นอะไรอีสาวน้อยมึงนี่เนี่ยอีเวนโดนตีไปก่อนหนึ่ง EA เฮ้ยยังไงว้าวสิงกันเก่งอีหอยอ้าวลมตดมหาปลัยยังไงเฮ้ยโอ้ยพับไม้ทันสินะพังไม้ก่อนนะครับเป็นจอมปลวกยังไงอยู่ไหนเอ่ยอุ๊ยอีหอยตดใส่กูอีกอะไรเนี่ยอุ้ยมานี่นะหยุดเดี๋ยวนี้อีนางป๊อกแป๊กนี่เนี่ยฟันก่อนเอาอีหอยไม่โดนเอ๊เดินไปตรงนั้นสินะ <laughs> มาอยู่นี่หน่อยสินี่แน่วางกระจกก่อนยังไงเฮ้ยตีโดนไหมเนี่ยอีหอยเฮ้ยนี่เนี่ยอีเวนยังไง เฮ้ยหมุนก่อนอีหอยยังไงมาเฮ้ยนี่เนี่ยอีหอยไม่โดนไม่โดนไม่โดนโอ้ยเงากระจกไม่โดนเลยอีหอยแมวยังไงนี่เนี่ยอีหอยอ้าวอีหอยตีกระแพงอีกเฮ้ยนี่มึงจะพับไม้เก่งไปแล้วนะอีบล็อกแป๊กมึงนะยังไงเฮ้ยต้องเดินตามแล้วค่ะตอนนี้อะไรอะไรอะไรยังไงยังไง ครูดาวกระจกมาแล้วมาอุ้ยพับมาใช่ไหมได้มึงเจอกระจกมาหาปลาไหลหน่อยนี่เนี่ยขอเจอกระจกมาหาปลาไหลหน่อยอีหอยตีไปก่อนเลยครับผม1 EA มาแมรี่หมุนก่อนจ้ะ มานี่ดีกว่านะคะคุณป๊อกแป๊กเรามานั่งกันตรงนี้กันดีกว่านะเพราะว่าตรงนี้เก้าอี้นุ่มๆกันเยอะเลย <laughs> เอ๊จะมีใครมาช่วยหรือเปล่านะมันต้องมีคนมาช่วยสิพังไม้ก่อน1 EA เอมันต้องมีคนมาช่วยครับเปิ้ลว่าอย่างนั้นยังไงอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหนเอ่ยไม่มีใครช่วยปอกแป๊กเลยหรอน่าสงสารเอาอีนี่มันนะนี่แน่มาตีอุ้ยอีหอยตีก็ติดเก้าอี้อะยังไงมึงเฮ้ยต้องโดนล้มแล้วล่ะปอกแป๊กนี่แน่อีหอยอ้าวโอ้โหมีไทยด้วยประเด็นเฮ้ยโอเคปล่อยนางไปก่อนดีกว่านะครับเอา เดี๋ยวก่อนนะอยู่ไหนแล้วเนี่ย เอา ช่างมันช่างมันปล่อยไปก่อน <laughs> อีหอยงงมากอยู่ไหนเนี่ยเอามีคนปั่นอยู่ตรงนั้นด้วยยังไงนี่เลยอีหอย นี่เนี่ยหมุนก่อนอีเวนยังไงอีหมอมึง ต้องโดน ช่อดอกไม้ตบนี่เลยอีหอยเป็นยังไงล่ะช่อดอกไม้ตบหือยังไงเอาฉีดนมเก่งฉีดนมเก่งยังไงนี่แน่ฉีดนมเก่งก็เหรอโดนไปซะ1 EA มาเลย มานั่งกันดูตรงนี้ก่อนดีกว่าเอาอีนี่มันหน้าเก่งยังไงนี่แน่อีหอยโอ้โหตีไม่โดนอะไรเนี่ยนี่แน่อีหอยตีไม่โดนอุ้ยเอาหูพับไม้ผิดทางโอเคเดี๋ยวขอพับอีนี่ก่อนเอาอีนี่นั่งแป๊บยังไงอีสาวน้อยมึงคิดว่ามึงจะหนีกูพ้นกันเหรอนี่แน่อีเวนโดนตีไปก่อนหนึ่งทีมายังไงเฮ้ยมันสิ่งไปแล้วว่าโอ้ตมตดด้วยยังไงคิดจะเล่นกับลมตดอย่างนั้นเลย คิดว่าจะสู้กับพระยาโอ้ยอีหอยตด มันตดโดนฉันด้วยนะ คิดว่าจะสู้กับพระนางแมรี่คนนี้ได้เหรอมายังไงอ้าวพับไม้เก่งยังไงอ้าวกระโดดเก่งอ้าวโอเควิ่งไหมวิ่งเด้อยังไงนี่นะอีเวนโดนตบไปก่อนหนึ่งทีอ้าวต่อไปก็ตามมึงค่ะสาวน้อยมึงโดนกระจกฟาดหน้านี่นะอีเวนแม่นเกิน <laughs> มานี่เลยจ้ะ มานี่ คุณหมอนั่งตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณหมอก็บินแล้ว โอเค และต่อไปก็สาวน้อยตรงนั้น มานั่งกันตรงนี้ก่อน เอาได้ยินเสียงคน เห็นออร่าด้วยนะ ฮิวกันเก่งเหลือเกิน อีตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน โอเค จับอีนี่นั่งก่อนแป๊บหนึ่ง อ้าว มีคนฮิวกันเหรอ มาเลยค่ะ นี่ในกระจกวางก่อน แล้วก็กระจกฟาดหน้าหนึ่งที่ นี่แน่ อีเวนโดนไปก่อนเลยค่ะ1 EA อ้าว อีเมลี่ คิดว่าจะมาใช้แมงแมลงอะไรตรงนี้ล่ะฮะ มา โอเค ปล่อยให้นางไปช่วยกันก่อน อ้าว ช่วยไม่ทันนะจ๊ะ นี่แน่ปอกแป๊ก <laughs> ว้าว เอาแมลงพวกนี้นี่ก็เกะกะ เกะกะจริงๆ มา ตอนนี้ปอกแป๊กก็ได้บินทันทีแล้วนะครับ ตอนนี้น้องตุยเรียบร้อย โอเค ปอกแป๊ก เดี๋ยวก็วิ่งเดินตามคุณหมอก่อนนะคะ โอเค นั่งลงไปเลยค่ะ <laughs> แล้วอีก2คน ยังไง วางกระจกก่อน อ้าว เจอพอดีด้วยใครน่ะ ขอดูหน่อยสิ เมลี่ เมลี่นี่นะ อ้าว ยังไงจ๊ะ ดีมาแรงมาแรงก่อน ไม่ต้องใช้ ยังไง พับไม้ ไม่พับไม้ด้วย โดนตีดักหน้าก่อน มา ขอจับนั่งก่อน เจอแล้ว เจอแล้ว ยังไงสาวน้อยจะช่วยไหม จะช่วยไหม ถ้าไม่ช่วย แม่ขอตีแล้วนะ ชักสุดขีดไปเลย <laughs> มาหน่อยจ้า แม่ขอพาไปอุ้มนั่งหน่อย อ้าว อีหอย จะให้กูอุ้มนั่งทีเดียวก็ไม่ได้เลยเนาะ อีเวน รีบกดยอมแพ้ทำไมก่อนงง โอ้โห ก็แค่เล่นแมรี่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เอง เพอเจอร์ <laughs> ดีกระจกได้แบบแม่นมาก เป็นไงกันบ้างครับ ผมสนุกกันหรือเปล่าเอ่ยกับ skin Irene Adler ของน้องแมรี่นั่นเองนะครับ ผมจะบอกว่า skin นี้เนี่ยสวยงามมากเลยนะ คือสวยจริงๆเลย คือเวลามันเสกกระจกอะมันเปลี่ยนชุดได้ด้วยนะครับ ผมมันเปลี่ยนสีชุดเนาะอีหอย พูดอะไรก็ไม่รู้งง แต่ก็ถือว่าอยู่ในระดับความสวยนะครับ ผมว่าเป็นลูกสาวคนโตของเรา โอเคยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้เปิ้ลด้วย ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย โอเค เดี๋ยวหนูขอลาตัวก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ <laughs>